รอได้แล้วเหรอคะ อ่านบิสมิลลาห์
Yeah.
หมดแล้วเหรอคะ อันฮัมดุลิลละ อืม ต่อไปเราไปอาบน้ำกันนะคะ ไป
อาบน้ำ
ดำปีไหน อะไรดำปีไหนครับ
ไอ้น้ำจะมี
เออเล่นน้ำดำปีเหรอ เอาไปอาบน้ำยังครับ ไป let's go อยากอาบน้ำยัง
อาบน้ำแล้ว
เออถอดผ้าออก ชูแขนยกแขนขึ้นถูรักแร้ ยกแขนข้างนี้ด้วย ข้างซ้ายถูรักแร้ ถูหลังด้วยถูข้างหลัง ถูแก้มนิดนึง ถูขายัง ถูแขนด้วยถูแขน ถูแขนด้วย ถูแขนขาด้วยถูฟุตฟุต เงยหน้าขึ้นเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกล้องน้องเจ้ นั่งลง โอเคไหมครับ ไป ก็ ปวดฉี่ไหม นั่งส้วมก่อนเร็วเอาเก้าอี้มา กดชักโครกด้วยนะครับ กดชักโครกเองด้วย
ตอนนาที ลูกไปจ้าหนาม ลูกไปจ้าจ้าหนาม ไปสีขา
ครับ ไปเอาสีเหลืองกัน ไม่ต้องถอดออกครับ เดี๋ยวโป๊ะไป ไปเอาสีเหลืองตรงนู้น เอาผ้าเช็ดตัวเลยครับ เสร็จยังครับ ไป
ไหนพี่กินแต่เดียวอ่ะ
อืม ไป
ไอ้อยากจะเดียวอ่ะ มาสิ
ไม่ใช่แผ่นเดียว ไหนผ้าเช็ดตัวสีเหลืองอยู่ไหนครับ
ตัวเดียวหมู
อยู่ในห้องเปล่า อยู่ไหน อยู่ตรงไฮแชร์ นู่นอยู่ในห้องอยู่ตรงไฮแชร์ หยิบมาเร็ว นุ่งเสื้อแดงนะครับ เห็นเข้าไปไหม ไปเสียงครับ
ไปกันไปที่ห้างไปวิ่งเร็ว
ไปวิ่งเร็วด้วยเหรอ แซงเพื่อนไหมครับ
เจ้าเพื่อน
อ๋อ แซงเพื่อนเลยเหรอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวตกลงมาครับ ไหนใส่เชิ้ตยัง Put on your shirt. แล้วครับ ครับ ครับ โอ้โห เตรียมพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเตรียมจักรยานกันแล้วก็ let's go กันนะครับ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ มาถึงก็บ่ายโมงเลย ก็พักกินข้าวกันก่อน มีข้าวคลุกกะปิ น้ำส้ม
อร่อย
ก็กินข้าวคลุกกะปิเหมือนกัน น้องเกมกินกับมาม่านะคะ ข้าวคลุกกะปิกับน้ำส้มนะคะ มาถึงแล้วนะคะ แล้วน้องก็งงอยู่ ฉันจะไปทางไหนดี น้องกิมครับ มาทางนี้ครับ มา มาทางนี้น้องกิมถอยหลังก่อน น้องกิมครับ มาทางนี้ครับ เร็วกลับมา อ่า น้องกิมไปทางนี้นะ ก็ไปวิ่ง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 
Are you ready? Go!
มองประตู ไปโก้เร็ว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 เพื่อนแซงแล้วเร็วไวไวฮากิมซิ่ง go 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 เลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวชนแล้วเลี้ยวไปทางโน้นครับไม่เป็นไรครับเลี้ยวเลี้ยวตามเพื่อนเร็วเร็วถือหน่อยถือเร็วเร็วตรงไปข้างหน้าครับเร็วเพื่อนไปหมดแล้วเร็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 วพี่วีวิ่งเร็วเร็วพี่วีวิ่งนำตามหลังน้องทำไมวิ่งเร็วเร็วถึงแล้วเย้รอบแรก